สีมันเป็นสีแบบว่า undertone เหลืองอะคือมันเหมาะกับคนไทยมากๆนะคะในกลางแจ้งถ่ายรูปคือผิวจึ้งมากคือผิวมันดูแบบสว่างมันดูแบบ มันดูสดใสอะเออเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรูปให้ดูเห็นอันนี้คือรูปที่ถ่ายกล้องหน้าโทรศัพท์เลยนะคะไม่มีการแต่งรูปไม่มีการเพิ่มแสงใดๆนะเห็นปะคือหน้ามัน bright มากเว้ยจนแบบว่าอยากจะเอามารีวิวอะลงไปปุ๊บเนื้อจะเป็น matte เลยนะคะเห็นปะเวลาที่จับไปกับผิวหน้าได้ยินเสียงปะคือมันแห้งมันติดแบบกับผิวหน้าไปเลยเว้ยแล้วมันไม่ติดมือเลยเห็นปะก็จะเป็นประมาณนี้แกคือเป็นงานผิวเป็น everyday look เวอร์ๆเลยอะ
คลิปนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับอุ้มอีกแล้วนะคะ ในช่อง rrommanee นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะคะ ก็คือกดให้อุ้มด้วยนะคะเพื่อนๆ คือคลิปนี้ฉันจะมารีวิวคุชชั่นก็เลยมาแบบในสภาพหน้าสดนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะทุกคนครีมคืออะไรก็ยังไม่ได้ลงนะคะเพื่อนๆ คือคลิปนี้จะบอกก่อนว่าผ่านการทดลองใช้มาแล้ว จนต้องมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังว่าคุชชั่นตัวเนี้ยมันดียังไงนะคะทุกคนคุชชั่นที่อุ้มจะเอามาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ให้ไปลองใช้กันดูนะ คือตัวนี้เลยของ
Sola Cushion Ultra Matte SPF 50 PA +++
นะคะแล้วคือมันจึ้งมันปังมันตามคำเคลมเขาเลยเว้ยก็เลยแบบว่าต้องมาทำคลิปนะคะรีวิวให้ฟังนะแล้วตัวนี้นะคะเขาก็ได้เป็น Best of Cushion ด้วยนะคะของนิตยสารสุดสัปดาห์ปี 2018 อันเนี้ยที่เอามารีวิวคือมันเป็นคุชชั่นที่ปกปิดติดทนยาวนาน 18 ชั่วโมงควบคุมความมันแล้วมันเป็นคุชชั่นที่มันมีแบบ ตัวบำรุงเรียบร้อยคือมันจบครบในซองเดียวอะคือมันทั้งปกปิดทั้งบำรุงแล้วก็ทั้งกันแดดนะคะอันเนี้ยจะมาทาให้ดูคือชอบตรงที่ว่า อันนี้อุ้มจะใช้ฟองน้ำนะคะเดี๋ยวจะลงให้ดูเลยยังไม่ได้ทาอะไรกับผิวเลยนะคะนี่ สีมันเป็นสีแบบว่า undertone เหลืองอะคือมันเหมาะกับคนไทยมากๆนะคะ นี่เพราะว่าแบบคนไทยส่วนใหญ่อาจจะเป็น undertone เหลืองเนาะอันนี้คืออุ้มจะลงตรงนี้นิดนึงเยอะนิดนึงเพราะว่าดิฉันมีรอยสิวอยู่เนาะ ลงแบบนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนจะใช้มือก็ได้นะขอมามอยก่อนที่แบบว่าอยากจะมารีวิวคุชชั่นตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะนอกจากที่มันเป็นแบบซองแล้วมันพกพาง่ายแล้วอะคือมีวันหนึ่งฉันไปเที่ยวกาญเว้ยแกแล้วคือขึ้นรถไฟหัวลำโพงอะแล้วมันร้อนมากวันนั้นคือแบบทั้งร้อนทั้งเหงื่อออกแล้วก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากถึง17ชั่วโมงนะคะแล้วก็ใช้คุชชั่นตัวนี้ตัวเดียวเลยเพราะว่าเร่งรีบมากนะคะก็เลยทาตัวนี้ไปโดยที่ไม่มีการลงแป้งใดๆทับไปนะคะแล้วก็ไม่มีการซับหน้าระหว่างวันใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นการที่แบบว่าจอดแล้วก็ลงไปเที่ยวขึ้นจอดลงไปเที่ยวอะไรแบบนี้ตลอดเวลานะคะทุกคนแล้วแบบว่าใส่แมสนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือออกไปกลางแจ้งถ่ายรูปคือผิวจึ้งมากคือผิวมันดูแบบสว่างมันดู สดใสอ่ะเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรูปให้ดูเห็นอันนี้คือรูปที่ถ่ายกล้องหน้าโทรศัพท์เลยนะคะไม่มีการแต่งรูปไม่มีการเพิ่มแสงใดๆนะเห็นปะคือหน้ามันไบรท์มากเว้ยจนแบบว่าอยากจะเอามารีวิวอะแล้วคือจนกลับมาถึงบ้านเดินทางประมาณ17ชั่วโมงนะคะทุกคนคือนานมากๆนะ แล้วคือกลับมาถึงบ้านหน้าก็ยังโอเคอยู่ถึงแม้ว่าจะมีหลุดอะไรไปบ้างนะคะ ด้วยความที่มันเป็นแบบคุชชั่นด้วยเนาะ แต่ว่ามันโอเคมากๆนะคะ อันนี้ก็เลยจะเอามาแบบรีวิวให้ดูมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้ไปลองซื้อกันใช้นะ คือจะบอกว่าแกมันจึ้งมาก นี่นะคะ เราก็ลงแบบนี้ไปเลยเกลี่ยให้ทั่วหน้านะทุกคน หรือว่าจะใช้มือก็ได้ก็คือเกลี่ยง่ายเหมือนกัน นี่เห็นปะ เห็นปะทุกคนคือลงไปแล้วผิวแบบดีขึ้นมาเลย คือผิวแบบว่า ดูสุขภาพดีขึ้นมาทันทีนะคะ ตอนแรกคือแบบมีรอยสิวแล้วก็เป็นหน้าแบบว่าโทรมๆซีดๆเนาะ อันเนี้ยตรงเนี้ยคืออุ้มอาจจะมีรอยสิวอยู่บ้างนะคะ ก็สามารถใช้คุชชั่นตัวนี้นะคะ แท็บเพิ่มลงไปได้เลยนะคะทุกคน คุชชั่นตัวนี้นะคะ คือเวลาที่เราทาแบบทับลงไปอีกรอบนึงอ่ะ มันจะไม่ทำให้แบบเป็นคราบเลย คือดีมากๆทุกคนอันเนี้ย คือเจอคุชชั่นที่แบบว่าใช่แล้ว นี่ ก็คือสามารถลงแบบใต้ตา ซ้ำไปได้เลย ทับบริเวณที่แบบเรามีรอย คือซองเดียวครบจบจริงๆอ่ะ แล้วมันแบบเป็นมีกันแดด UVA UVB อะไรด้วยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ความจึ้งของคุชชั่นตัวนี้คืออะไรรู้ปะ เราลงไปปุ๊บเนื้อจะเป็น matte เลยนะคะ เห็นปะ เวลาที่จับไปกับผิวหน้าได้ยินเสียงปะ คือมันแห้งมันติดแบบกับผิวหน้าไปเลยเว้ย แล้วมันไม่ติดมือเลยเห็นปะ เพราะว่าอุ้มอ่ะได้ทดลองใช้คุชชั่นหลายๆแบรนด์มาแล้ว ได้ทดลองใช้แบบพวกรองพื้นต่างๆ เวลาที่ลงไปผิวจะมีความแบบว่าหนึบๆฉ่ำๆอยู่ เวลาที่จับบนผิวก็จะมีความหนึบๆทำให้เราจะต้องลงแป้งทับเพื่อที่จะแบบว่าให้แบบผิวมันสบายผิวอะแต่ตัวเนี้ยคือไม่ต้องเลยเว้ย คือแบบทาปุ๊บแล้วมันแบบแห้งมัน matte ไปกับผิวเลยนะคะ เนี่ยอันนี้คือเนื้อของเขานะคะ เป็นสีแบบ undertone เหลืองแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราทาไปเนื้อเกลี่ยง่ายมากๆ เห็นปะ หรือว่าจะสามารถใช้แบบฟองน้ำแบบนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ใช้ฟองน้ำลงบนผิวนะคะ อุ้มแนะนำว่าให้แบบค่อยๆ tap แบบนี้นะ อย่าแบบว่าทาเป็นปื้ดเป็นปื้ดเป็นปื้ดแบบนี้นะคะ มันจะทำให้แบบว่าดูไม่เนียนนะทุกคน คือแบบถ้า tap แบบเนี้ยมันจะให้ความเป็นงานผิวมากกว่านะคะ แล้วอันเนี้ยอะมาพูดถึงตรงนี้ต่อ นี่ใช่ปะพอเวลาเราทาลงบนผิวแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมทุกคน คือมันแบบว่ามันเนียนไปกับผิวแบบนี้เลย แล้วเวลาที่จับอะมันแห้งมากได้ยินเสียงปะ เนี่ยคือแห้งจริงๆ ไม่โมเมเลย แล้วไม่หลุดลอกเลยเห็นปะทุกคน คือมันดีมากๆดีจนแบบอยากเอามารีวิวเลยอะอยากเอามาบอกต่อแล้วคือชอบเลยอะทุกคนคืออุ้มใช้แบบตอนที่ไปเที่ยวปุ๊บไปเจอแดดออกไปถ่ายรูปเหงื่อออกอะไรใด ๆ ก็คือคุชชั่นก็ยังติดทนอยู่นะอ๋อลืมบอกทุกคนตอนนี้นะคะ ที่อุ้มแต่งหน้านะคะ เป็นเวลาประมาณ 10:57 นะคะ นี่เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านไปแบบ 10 กว่าชั่วโมงแล้วผิวยังเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะต้องไปวัดนะคะ แล้วก็น่าจะแบบเจอแดดอะไรใด ๆ นะ แต่อุ้มอะอยากแนะนำสำหรับใครที่ทำงานออฟฟิศหรืออยู่ในห้องแอร์อะคือดีจริงๆเว้ย อยู่ในแบบห้องแอร์ใช่ปะมันไม่ต้องไปเจอแดดเหงื่อไม่ออกมันก็จะยิ่งติดทนเข้าไปใหญ่นะคะ อันเนี้ยไม่ต้องลงแป้งเลยเว้ย ตามคำเคลมของเขาที่เขาได้บอกไว้เลยนะคะ คือไม่ต้องทาแป้งคือมันจะแห้งทันทีเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นจริงๆ แล้วปกปิดรอยดำ เนี่ยได้ แต่อาจจะแบบไม่มิดมากขนาดนั้น แต่ว่าถืออยู่ในระดับที่แบบโอเคมากๆนะคะ แบบให้ความเป็นแบบว่างานผิวอยู่เนาะ นี่ โอเคลงแก้มแล้วให้มีพอมีสีแบบอ่อนๆนิดนึง ก็คือเดี๋ยวขอตัวไปเขียนคิ้วก่อนนะเพื่อนๆ คือแบบว่าขาดคิ้วแล้วคือหน้าโล้นไม่ไหว เดี๋ยวอุ้มนะคะ จะไปส่งน้องแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหว้พระกันนะคะ ที่วัดแถวบางพลีนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิวระหว่างวันจะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้ก็น่าจะแบบออกไปเจอแดดร้อนนิดนึง เพราะว่าตอนนี้คือแบบร้อนมาก แดดแรงมากนะคะ ทุกคน ไว้ไปดูกันค่ะว่าคุชชั่นตัวนี้จะเป็นไงบ้าง อันนี้คือไม่ลงแป้งทับเลยนะ ใช้คุชชั่นตัวเดียวนะคะ มารีวิวให้แบบ เห็นกันไปเลยว่ามันดีจริงๆเด้อ อันเนี้ย แนะนำ ทุกคนให้หน้าดูแบบ bright ขึ้นมาเฉดหนึ่งเลยนะคะ แนะนำมาก
ทุกคนขอมาอัปเดตก่อนนะคะ ขอมาเมามอยกรุบกริบเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปถึงที่วัดแล้วนะคะ บางทีเสียงรบกวนเยอะอาจจะแบบว่าเพื่อนๆอาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินกันเนาะอันนี้อุ้มก็มาจอดรถที่ปั๊มนะคะ แล้วก็ให้ดูอันนี้คือผิวตอนเที่ยงนะคะ ทุกคนอุ้มใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ อันนี้คือใช้กล้องหน้า iPhone เลยนะคะ ทุกคนไม่มีการแบบแต่งสีหรือว่าฟิลเตอร์กล้องอะไรใด ๆ คือมันดีจริงๆเว้ยแกเห็นปะคือมันเป็นงานผิวมากๆ แล้วเห็นความฉ่ำความเงาความ glow ของมันปะอันเนี้ยคือไม่ได้แบบว่าทาไฮไลท์หรือว่าลงแป้งอะไรที่มี shimmer เลยนะคะ เห็นปะเราดูผิว คือแบบมันเรียบมันแห้งมันแบบ matte ตลอดคือแบบสบายผิวมากๆนะคะ อันนี้ก็คืออุ้มแค่แบบว่า เอาสีแบบทาตามันนึงแล้วก็อายแชโดว์เนาะแล้วก็ปัดทาคิ้วมาเขียนคิ้วมาทาแก้มอะไรใดๆ แบบแทบจะไม่เห็นสีแก้มเลยเห็นปะที่แบบปัดมาตอนเช้านะคะ แล้วก็ทาปากผิวจึ้งมากแก เพราะว่าปกติอะจะเป็นคนที่แบบแต่งหน้าแบบเยอะก็คือ ไม่ว่าจะไปต่อขนตาใช่ปะหรือดัดขนตาปัดมาสคาร่าอะไรใดๆ แต่ว่าช่วงนี้คือขี้เกียจ มากๆ แล้วยิ่งมาเจอคุชชั่นตัวนี้ยิ่งขี้เกียจเข้าไปใหญ่คือฉันเลิกพกแป้งเลยจ้ะเพราะว่าตัวนี้แบบเลิศไปลองใช้นะทุกคนอันนี้คือพูดจริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้ไปลองซื้อมาลองใช้กันแล้วเป็นอย่างที่อุ้มพูดไหมมาคอมเมนต์ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะไปวัดกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผิวกันว่าเมื่อผ่านไปแบบเป็น10 ชั่วโมงแล้ว พอถึงบ้านแล้วผิวจะเป็นยังไงจะยังคงเป็นแบบนี้อยู่ไหมนะคะ วันนี้ก็คือจะไม่เติมเลยนะ จะไม่ซับหน้าอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะให้เห็นกันแบบว่าเรียวๆไปเลยนี่ตอนนี้ให้ดูก่อน แกคือมันจึ้งมากแต่ว่าเห็นปะรอยมันก็ยังพอมีอยู่บ้างนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเอาคุชชั่นอะทับไปอีกชั้นหนึ่งได้เนาะไม่เป็นคราบแน่นอนเพราะว่าลองใช้แล้ว หรือว่าจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยด้วยก็ได้นะคะ อันนี้คืออุ้มแบบลองคุชชั่นให้ดูอย่างเดียวเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้แกคือเป็นงานผิวเป็น everyday look เวอร์ๆเลยอะ
ตอนนี้นะคะทุกคนอุ้มก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่เรากำลังจะมาเซียมซีกันนะคะ ทุกคนก็คือวันพฤหัสเนาะไม่ได้เซียมซีแบบนี้นานมากแล้ว คือแบบเงียบสงบมาก
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อุ้มก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ออกจากวัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเอาบุญมาฝากเพื่อนๆเนาะใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปอุ้มก็จะไปหาที่นั่งทำงานนะคะ ไปเคลียร์งานไปเคลียร์คลิปที่แบบว่าค้างๆไว้เพราะว่าอุ้มถ่ายเองตัดเองเนาะไม่ได้แบบว่ามีทีมงานอะไรใด ๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตัดคลิปให้เสร็จนะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมาอัปเดตผิวให้เรื่อยๆเนาะตอนนี้ผิวก็ยังโอเคอยู่ขนาดเมื่อกี้แบบแดดแรงเวอร์ บ๊ายบาย
นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบแปด นะทุกคน
อันนี้นะคะก็คือให้ดูผ่านกล้องโทรศัพท์นะคะ เป็นกล้องหน้าจากมือถือเลยนะทุกคน ไม่ได้ผ่านการแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นเห็นปะคือผิวเหมือนกับตอนที่อุ้มถ่ายเพื่อนๆดูป้าตอนเที่ยงอะ อันนี้อุ้มไม่ได้แบบซับหน้าไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยนะ เห็นไหมดูความคุมความมันของนาง ก็จะมีความเงาเงานิดนึง ก็จะเป็นงานผิวใดๆ แต่ว่าไม่ได้มันแบบมันเมือกขนาดนั้น แล้วก็พวกเครื่องสำอางอะอย่างที่แบบดินสอเขียนคิ้วที่เขียนไป หรือว่าแก้มที่ทาไปอ่อนๆเหมือนไม่ได้ทา ก็ยังติดอยู่นะทุกคน ถือว่าดีมากๆนะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ตาม 7-Eleven นะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใน description นะคะ ถ้านี้หมดอุ้มก็จะใช้ต่อแน่นอนแน่นอนจริงๆ แล้วเดี๋ยวให้ดูแมส คือแมสอะใส่ไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะ แล้วผ่านมา 10 ชั่วโมงแล้วอะ เนี่ยติดแค่นี้เองตรงจมูกเห็นปะแล้วก็ตรงสายที่แบบด้านข้างหน้าตรงนี้ที่มันสี แล้วก็ตรงจมูกที่มันสีนะคะ เนี่ยทุกคนให้ดูผิว คืองานผิวมากอะ เห็นไหม ตรงนี้ก็คือที่เราปิดไม่มิดตั้งแต่เช้าอยู่แล้วนะ ที่เป็นรอยนะคะ แต่ใดๆคือแบบฉ่ำไม่ไหว เลิศทุกคน ใครกำลังมองหาคุชชั่นดีๆนะคะ ไปตามๆ แล้วก็ใครใช้อยู่มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ มาป้ายยากันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว